Coming at you like real, real wild. Here to light it up, set the world on fire. Gonna break rules and hearts in twos, 'cause that's what the baddest do. Never going back, nah, nah, that.
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว ผู้การนอนน้อยเองนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับในช่วงหยิบมาพูด ตอนที่ 4 แล้ว วันนี้เราก็จะหยิบเรือลำหนึ่งที่ เคยใช้มาสักระยะหนึ่ง
委託が
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนสนใจดูเหมือนกัน นั่นก็คือ
桃はいいぞ。
จอร์เจีย
美味しくて栄養もバッチリだ。
USS Georgia จอร์เจียเนี่ยเป็นเรือวิจัยเฟส
指揮官もどうだ？
2 เป็น BB ของอเมริกา การจะปลดล็อกของจอร์เจียเนี่ยต้องมี Eagle Union Tech Point 880 เก็บ EXP จากกองหลังของ Eagle Union นะ ทั้ง quest 1 quest 2 เลย จอร์เจียนี่เป็นเรือที่ค่อนข้างที่จะ balance ไอการโจมตีชุดพิเศษของเจ้าหล่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษมาก ยิงไม่ค่อยเหมือนลำอื่นเท่าไหร่ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดู status กันก่อน status ที่เลเวล 120 และ 6 ดาว HP 8,297 เกราะเป็นแบบ Heavy Reload 163 ค่าปืนใหญ่ 436 ค่าหลบหลีก 30 ค่าต่อต้านอากาศยาน 409 ค่าความแม่นยำ 70 speed 33 แล้วก็ค่า cost 16 status ก็เรือวิจัยอะแหละ BB ของพวกเรือวิจัยที่ status เขาจะเวอร์อยู่แล้ว ทั้ง HP ทั้ง firepower ทั้งอะไร และยิ่งเป็นเรือของอเมริกาอีกนะ ค่าต่อต้านอากาศยานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โคตรเวอร์ อ่ะ มาดูในส่วนที่ 2 Equipment ปืนหลักแสดงผล 165% เป็นปืนของ Battleship แต่ยิงแค่ 2 รอบนะ แล้วก็ปืนรองแสดงผล 200% ใส่ได้แค่ปืนหลักของเรือพิฆาตยิง 3 กระบอกก็เรือ Battleship ของอเมริกาเนี่ยเขาจะใส่ได้แค่เรือปืนรองเนี่ยเขาจะใส่ได้แค่ปืนของเรือพิฆาตอยู่แล้ว อันนี้ก็ตามประวัติศาสตร์จริงเขาแหละ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ส่วน anti-air แสดงผล 110% เรืออเมริกาเนี่ยจุดเด่นเขาชัวร์มาชัวร์อยู่แล้ว ต่อต้านอากาศยาน คือเรืออเมริกาเนี่ยจุดเด่นมันแทบจะทุกลำเลย คือต่อต้านอากาศยานโหดมาก มาดูที่ skill กัน skill แรกของจอร์เจียเนี่ย ปืนหลักของจอร์เจียเนี่ยจะลดค่าความกระจายลง 3 หน่วย แล้วก็โจมตีเรือลาดตระเวนเบา แล้วก็เรือลาดตระเวนหนักเนี่ย และก็เรือประจันบานประเภท BB BC แล้วก็ BBV เนี่ยแรงขึ้น 20 เปอร์ Light Cruiser Heavy Cruiser Battleship Battle Cruiser แล้วก็ Aviation Battleship มั้ง BBV เนี่ยน่าจะใช่นะ แล้วก็ skill ที่ 2 เมื่อยิงปืนหลักมีโอกาส 80% ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษ และกระสุนชุดพิเศษเนี่ยจะติด critical เสมอ กระสุนจะเป็น AP ผสม HE ความแรงตาม skill level ถ้าแล้วก็เดี๋ยวจะแปะรูปกระสุนชุดพิเศษของจอร์เจียไว้ให้ดู คือกระสุนนางค่อนข้างที่จะมาแบบว่าแปลกๆกว่าลำอื่นนิดนึง ลำอื่นเขาจะยิงออกมาจากปืนกระบอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยิงมาแบบหล่นเหมือนหล่นมาจากฟ้า แล้วก็หล่นมาแบบเต็มหน้าจอไปหมดเลย แล้วก็แรงด้วยนะ มันติดคีย์ตลอดอ่ะ มันแรงอยู่แล้วแหละ แล้วก็อ่ะมาดูที่เกียร์ จอร์เจียเนี่ย แนะนำปืนหลักให้เป็นปืนที่ reload ค่อนข้างที่จะไว แนะนำให้เป็นปืนที่ reload ไวจะดีที่สุด เพราะว่าถ้ายิง barrage เขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ reload แล้วด้วย ก็คือเมื่อเรายิงปืนหลักอ่ะ มันถึงจะออก แล้วโอกาส 80% นี่แบบมันแทบจะติดแน่ๆอ่ะ ถ้าดวงแบบว่าไม่แย่จริงๆ คือคิดว่ามันน่าจะติดแน่ๆ แนะนำปืนกระบอกนี้แหละที่สุดแล้ว น่าจะดีที่สุดแล้วในตอนนี้
桃はいいぞ。
ถ้าไม่นับไอ้ปืนลุงของเจ๊แกนะ
美味しくて栄養もバッチリだ。
ปืนวิจัยเฟส2ที่เป็นปืนลุงนี่เป็นปืนของจอร์เจียเลยนะ
指揮官もどうだ？
ใช้กับจอร์เจียได้แบบดีดีที่สุดแล้ว อ่ะ ส่วนปืนรอง ปืนรองนี่ก็ทั่วๆไป เพราะว่าใส่ได้แค่ปืนหลักของเรือพิฆาต ตัวเลือกมันก็ไม่ค่อยเยอะหรอก ถ้าจะเอาแบบว่าใส่แบบว่าไม่เปลืองงบประมาณก็แนะนำปืนนี้ ได้ anti-air เพิ่มอีก แล้วก็เกียร์เสริม Battleship เกียร์เสริมครับ Ctrl C Ctrl V เหมือนกันแหละ กระสุนขาวกระสุนดำ ถ้ามีก็ใช้อ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้ ถ้าใครอยากได้ reload ไวๆเร่ง barrage ก็เหมือนเดิมครับ High Standard Fire Control Radar ช่วยคุณได้ อันนี้จะเป็นเกียร์สำหรับผู้เล่นที่เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็จะใส่เกียร์มานี้ ส่วนผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเพิ่งเปิดมาได้เนี่ยผมก็แนะนำแบบนี้ไปก่อน แบบนี้ก็ใช้ได้ นี้จะเป็นเซตแบบว่าเซตเริ่มเล่นอะแบบว่าของยังไม่ค่อยอะไรมากก็ใช้เซตแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีของแล้วจัดเซตแบบนี้ให้เจ้าหล่อนไปเลย จอร์เจียเนี่ยเป็นเรือที่ ข้อดีเนี่ยคือก็รอบด้านแหละ anti-air ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ เรืออเมริกายิงได้สุดยอดเกราะเป็นแบบ heavy ถึกอยู่แล้ว HP ของเรือ Battleship ที่เป็นแบบระดับวิจัยเนี่ย ถึกอยู่แล้ว ถึกแบบถึกมากๆอ่ะ แล้วก็ reload ไม่น้อยนะ ถ้าเลเวลขึ้นไปเยอะๆเนี่ย 163 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ได้ถึงกับน้อยน่าเกลียดนะ ค่าความแม่นยำ 73 ก็ใช้ได้ คือโคตรแม่นเลยแหละ คือจริงๆนะน่าจะเป็นเรือที่ยิงแม่นมากๆอ่ะ แล้วก็กระสุนชุดพิเศษค่อนข้างที่จะ confirm ว่าม็อบนั้นหายแน่ๆ ไม่ได้แคบเลยแหละ แล้วก็กว้าง กว้างมาก จอร์เจียใส่ไปกับทีมไหนและดี จอร์เจียมันใส่กับลำไหนก็ได้ ทีมไหนก็ได้ เพราะว่า skill เจ้าหล่อนเขา ไม่ต้องสนใจ เงื่อนไขอะไรอยู่แล้ว เงื่อนไขเขาขึ้นอยู่กับตัวเองกับอีกทีมล้วนๆน่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมเราเลย เพราะงั้นใส่กับทีมไหนก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่เอาไว้ใช้ฟาร์มจอร์เจียกัน คือผมอ่ะ เรืออเมริกาผมมามีไม่ค่อยเยอะ เพราะงั้นทีมฟาร์มผมก็อาจจะแปลกๆ หรือขัดใจท่านผู้ชมบางคนไปบ้าง อ่ะ นี่จะเป็นทีมตีม็อบของผมนะ ตอนผมฟาร์มจอร์เจีย ผมจะใช้น้องบาตานซาราโทกะ แล้วก็วอชิงตัน แล้วก็เอาพอร์ตแลนด์มายืนหน้าลำเดียว อันนี้จะเป็นตีม็อบของผมเอง คือจะเร่งให้วอชิงตันกับซาราโทกะเนี่ย ช่วยกันเคลียร์ม็อบให้ไวๆที่สุดไง ค่อนข้างที่จะไวแต่เปลืองน้ำมันหน่อยแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นตี้ตีบอสผม มีเอสเซกมีเอ็นเตอร์ไพรส์มีอาราบามา แล้วก็ ยูกิคาเซะ เอาไปแทงบอสเล่น คือถ้าใครมีลำอื่นน่ะ ใช้แทนอาราบามาก็ได้นะ หรือว่าจะเอาอาราบามามาสลับกับวอชิงตันก็ได้ คิดว่าน่าจะคุ้มกว่า ทีมฟาร์มก็จะประมาณนี้ เพราะว่าคิดว่ากองหลังน่าจะได้ MVP 100% แหละ ถ้าจัดอย่างเงี้ย แต่ว่าเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันแน่นอนแหละ บิลอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวดูที่ 51 แต่ถามว่าเร็วไหมเร็ว เพราะว่าลุยด่านยากๆสบาย ลุยด่านยากๆสบาย 14 ก็ลงไหว ตีเนี้ย เพราะว่าเรือหน้าที่ใส่ลงไปนี่เป็นพอร์ตแลนด์กับยูกิคาเซะนี่บอกเลยว่าตายโคตรยากเลย กองหลังก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากครับ เอ็นเตอร์ไพรส์กับเอสเซกนี่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจม ถ้าไม่แบบว่า เจอตีที่เขาตีกองหลังจริงๆ แบบบอสที่เขาเน้นกองหลังจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ตายเลย มาฟังสรุป กันดีกว่า พูดถึงข้อเสียก่อนเลย ข้อเสียก็น่าจะเป็นปืนรองนี่แหละ ปืนรองแบบ มันเป็นปืนรองของเรือพิฆาตไง มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการยิงเรือเป็ดอะแต่ว่าถ้าค่า firepower เยอะจริงๆเนี่ย เรือเป็ดก็ไม่น่าเข้าถึงอะ คิดว่าจอร์เจียน่าจะพอมี damage ที่จะยิงไอ้พวกเรือเป็ดเนี่ยร่วง ก่อนที่จะมาถึงตัวอยู่เหมือนกัน ข้อเสียน่าจะเท่าที่คิดได้ตอนนี้ก็ มีแค่นี้แหละ ปืนหลักก็ไม่เบานะ ปืนหลักนี่ แสดงผล 165 เปอร์เลเวล 126 ดาว damage 436 นี่ก็แรงนะ สำหรับ คลิปของจอร์เจียก็ รวบรัดดี เพราะว่า เจ้าหล่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ basic มาก ๆ เลย skill ค่อนข้างที่จะใช้งานแบบง่าย พื้นฐานแบบง่ายมากๆ basic มากๆ ไม่มีอะไรต้องพลิกแพลงไม่มีอะไรต้องคิดเยอะเลย คือใส่ลงไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปแบบว่าคิดว่าจะใส่ไปกับลำไหนแล้วดี ไม่ต้องคิด อยู่กับทีมไหนก็ได้ครับ <laughs> ลำนี้คืออยู่กับทีมไหนก็ได้จริงๆ คือ skill ใช้งาน ได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมอ่ะ คือ Battleship สมัยใหม่ คือถ้ามีกระสุนชุดพิเศษก็เรียกว่าใช้ได้แล้วอะแล้วโอกาสติด 80 เปอร์อะ น่าจะเยอะที่สุดในเกมตอนนี้แล้วถ้าไม่นับแบบว่าติดชัวร์ๆ80 เปอร์นี่น่าจะเยอะสุดแล้วในเกมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นลำไหนพูดเรื่องอะไรต่อก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆนะ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies.